ตำนาน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้งอยู่บริเวณเนินเขา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับชื่อของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เล่ากันว่า ชาวบ้านเคยเห็นลูกแก้วลอยเหนือฟากฟ้า และหายไปในถ้ำบนยอดเขา ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ทำให้สถานที่นี้เป็นที่เคารพและถูกเรียกว่าผาซ่อนแก้ว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เดิมเป็นที่ดินของคุณภาวินีและคุณอุไรโชติกูล ผู้มีจิตศรัทธาจึงซื้อที่ดินจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ถวาย ต่อมาผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันถวายเพิ่มจนมีที่ดินรวม เก้าสิบเอ็ด ไร่ หลังจากนั้นญาติธรรมและผู้มีจิตศรัทธาได้ช่วยกันสร้างที่พักปฏิบัติธรรม กุฏิ ศาลาอเนกประสงค์ และเจดีย์เก้าชั้น เดิมวัดนี้มีชื่อว่าพุทธมสถานผาซ่อนแก้ว และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการยกสถานะเป็นวัดในชื่อวัดพระธาตุผาแก้ว และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เพื่อสอดคล้องกับตำนานของผาซ่อนแก้ว ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำหรับสายบุญได้เข้ามากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงใหญ่ลดหลั่นสลับซับซ้อน สวยงามอลังการ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่มาเขาค้อและไม่ควรพลาดนะครับ